อาพามาเลือกสาย พี อี นะครับ ตัวนี้เป็นของ Shuttle Major นะครับ สีแดงถักแปดนะครับ ใครไปเจอหมายแบบนี้โหดๆขาดบ่อยๆอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปเสียดายครับ ม้วนละ สองสามร้อย ครับ ลองดูนะครับ
ด้วยราคาประมาณนี้ใช้ดีเลยครับ เพราะว่ามันขาดเราก็ตัดตรงที่เปื่อยทิ้งนะครับ ความเหนียวเหนียวอยู่แล้วครับ แล้วก็เส้นก็ไม่ได้โตมากครับ ถักแปด สายนุ่มลื่นใช้ดีเลยครับ
อย่างตัวนี้ผมใช้แค่ พี อี หนึ่ง นะครับ ทำให้จมน้ำเร็วขึ้นนะครับ อ่ะส่วนใครที่มีงบขึ้นมาหน่อยครับ แนะนำตัวนี้ครับ Owner Kizuna Ex กับ Duel Super เอ็ก วาย นะครับ สองตัวนี้ราคาพอๆกันครับ ห้าหกร้อย นะครับ โดยตัว Owner Kizuna เนี่ยครับ ผมเทียบสเปคดูจากหน้าตัดแล้วเหมือนจะเล็กกว่าตัวนี้นะครับ ที่ขนาดเบอร์เดียวกันนะครับ แต่ Duel เนี่ยแรงดึงปอนด์จะเยอะกว่าครับ อีกตัวนึงครับ เป็นถักสี่ของ Ygk ครับ ราคาพอๆกันนะครับ ถ้าเบอร์ ศูนย์จุดหก นะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกขุยขึ้นยากดีนะครับ ใช้ดีครับ ตีลื่น ส่วนใครที่ชอบถักแปดแบบดีๆไปเลยนะครับ ก็แนะนำครับ Ygk ตั้งแต่อัปเกรด Pentagram หรือ Omnium ครับ เป็นสายตัวเดียวกันต่างที่สีนะครับ จากที่ผมถามเซลล์เข้ามานะครับ แล้วผมก็ใช้เองแล้วทุกตัวนะครับ ประทับใจนะครับ ด้วยความเหนียวหน้าตัดเล็ก เคลือบมาดีตีลื่น แล้วก็ทนการเสียดสีได้ดีประมาณหนึ่งนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ ผมใช้ Omnium ศูนย์จุดแปด นะครับ กิ่งไม้ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ กระสูบพาเข้ากิ่งมายาลาบครับ ก็ลองใช้ดูนะครับผม เลือกสายให้เหมาะกับหน้างานแล้วก็งบประมาณของเรานะครับ ที่แนะนำไปใช้ดีทุกตัวครับผม ลองดูครับ หรือว่าใครอยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสายเพิ่มเติมทักมาได้